อย่าไปพูดคำนี้ อย่าไปพูดว่ามันไม่เอ่ยชื่อ ก็มันเรียกอีบี แล้วมันก็นั่งสุมหัวด่า นั่นน่ะคือการกระทำความผิดร่วมกันนะ เป็นจำเลยร่วมนะ เธอเอาอย่างนี้ก็ได้ ลากมันไปอยู่ในคดีเดียวกับอีลาวก็ได้ ถามทนายน่ะ เป็นจำเลยร่วม มันนั่งอยู่ในกองเดียวกันเนี่ย เขาเรียกว่าจำเลยร่วม ถามทนายดูได้เลย จำเลยร่วมน่ะ เพิ่มค่าหัวอีโตไปอีก 50,000 ก็ลากอีโตไปอีกตัวได้เลย คลิปนี้คลิปเดียวเนี่ย เธอน่ะ เดี๋ยวฉันจะตัดคลิปเนี้ยนะ เธอน่ะ ไม่ค่อยเข้าใจข้อกฎหมาย เดี๋ยวฉันให้ไอ้จุ๋มเนี่ยมันตัดคลิปแล้วก็ให้ส่งให้ทนาย เดี๋ยวให้มันทำให้ เพราะมันไม่เยอะหรอกที่มันพูดถึงเธอน่ะ นิดหน่อย เดี๋ยวจะดูดคลิปไว้ก่อน อีลาวเนี่ยมันท้าทาย มันด่าเธอเต็มประตู เหมือนเดิมแหละ มันเป็นคู่กรณีเธอแหละ อีบีแหเนี่ยก็คือเธออยู่แล้วล่ะ ก็คือหมายถึงเธอ อีบีแหเนี่ยด่าเธออยู่คนเดียวนี่แหละ เสร็จแล้วพวกมันก็มาร่วมแจม ฟังนะ พวกมันน่ะ ร่วมแจม เนี่ย เธอจะฟ้องเดี่ยวไอ้โต หรือจะลากไอ้โตไปติดอยู่ในตะกร้าของอีลาวก็ได้ ทนายน่ะ ถ้าเอาเป็นโจทก์ ถ้าเอาเป็นจำเลยร่วมเนี่ย ตัวเนี้ย ไอ้เขาเรียกว่าเราน่ะเป็นกองมันให้มัดจุกให้มันเป็นจำเลยร่วม เขาเรียกว่าเป็นจำเลยร่วมเหมือนคดีอีย่นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเขาอาจจะคิดเพิ่มอีกแค่ 50,000 ลองคุยเขาดู ว่าจะเอามันเป็นโจทก์จำเลยร่วมหรือว่าแยกดี ถามทนายเขาก่อน เพราะเนี่ยมันด่าเรานะ โดยเราไม่เคยรู้จักมันเหมือนกัน แล้วไอ้เหี้ยตัวนี้มันก็เป็นแก๊งก๊วนที่มันก็จะสุมหัวด่าอยู่อย่างนี้แหละ ช่วยกันด่าอยู่อย่างเงี้ย โดยเราไม่ได้เคยรู้จักมันเลย ถึงมันไม่เอ่ยชื่อจริง แต่ความหมายก็คือมันหมายถึงเธออยู่แล้วนั่นน่ะ อีลาวหนองคายมันก็ด่าเธออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้คนร่วมเนี่ย เขาเรียกว่าการกระทำความผิดร่วมกันนะ เขาเรียกว่าจำเลยร่วมเนี่ย ลักษณะอย่างเงี้ย คือติดร่างแหน่ะ คือเป็นจำเลยร่วม เดี๋ยวตัดคลิปแล้วเอาไปถามทนาย เดี๋ยวจะให้ไอ้จุ๋มน่ะ เดี๋ยวฉันจะเรียบเรียงไทม์ไลน์เธอ เดี๋ยวฉันจะเรียบเรียงไทม์ไลน์ให้เธอ ว่ามันพูดว่าอะไร แล้วเธอก็เอาไปถามทนายดูว่ามันเข้าข่ายไหม ถ้าเข้าข่าย ถ้าเพิ่มไอ้เหี้ยนี่เข้าไปแล้ว มันจะ คดีมันจะอ่อนจะเบา จะสมควรทำลักษณะยังไง เพราะว่ามันไม่ได้เอ่ยชื่อเรา แต่มันก็อยู่ร่วมเนี่ย ร่วมในการด่าตอนเนี้ยที่อีลาวมันด่าเราอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ จำเลยร่วมนะ เขาเรียกว่าจำเลยร่วม มีกระทั่งอีเตี้ยร่วมเสวนาอยู่ในนี้ แต่อีเตี้ยมันไม่ได้ด่า แต่อีโตเนี่ยมันด่า แต่เดี๋ยวจะเขียนรายละเอียดให้ทนายแกก็แล้วกัน ว่าประมาณไหนที่มันพูดอยู่ในคลิปเนี้ย เดี๋ยวตื่นเช้าให้จุ๋มมันตัดเพราะมันช็อตสั้นๆ เดี๋ยวให้จุ๋มมันทำให้ ส่งลิงก์ให้มันตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ฉันน่ะอะไรก็ช่างที่ฉันได้ยินเกี่ยวกับเธอเนี่ยฉันจะส่งให้จุ๋มหลังบ้านเลยแต่เธอไม่รู้ตัวไง อะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับเธอเนี่ยฉันจะส่งให้ไอ้จุ๋มหลังบ้านชั่วเลยแต่ถ้าเร่งด่วนเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้จุ๋มมันจัดการคืนนี้เลย นะเพราะว่า เดี๋ยวฉันจะเขียนไทม์ไลน์ให้จุ๋มว่ามันพูดอะไรบ้างเนี่ยในช็อตนี้เนี่ย ก็คือที่สำคัญมีไอ้ดากบานที่สำคัญเนี่ยที่มาร่วมแจมด่าเธอว่าเอาหีเปิดขวด เนี่ย story คำว่าหีเปิดขวดเนี่ยตัวเนี้ยมันก็โยงเข้าไปหาในสิ่งที่มันด่าเธอประจำได้
นะแม่ไม่
กับอีเตี้ยเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันน่ะนะลองให้ทนายเขาดูนะ ตามหลักถ้าทนายเขาจะเอาใครอ่ะเขาจะคิดเพิ่ม 50,000 น่ะตามหลักอ่ะ แต่ทีเนี้ยเราต้องรอดูความ สำเร็จเรื่องอีลาวก่อนก็ได้ถ้าเกิดมันมีประสบความสำเร็จอะไรพวกเนี้ยอาจจะมีคนเขาช่วยบ้างเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะเนาะเราก็ไม่รู้อ่ะเนาะ อย่าไปพูดเลยวันนั้นฉันก็พูดให้แกช่วยถามทนายเรื่องอีปิ้นเนี่ย เผื่อมันได้ค่าเสียหายมาก็ค่อยหักจ่ายคืนให้ฉันไม่ได้ขอให้ช่วยฟรีนะ เผื่อเขาช่วยคดีอีปิ้นไง เขาก็คิดแค่50,000 50,000ก็ให้แกบวกบินตอนเรียกค่าเสียหายอีเตี้ยไปเลยไงคิดอย่างนี้ไง ทีเนี้ยเดี๋ยวแกจะถามทนายให้ก็ไม่รู้เขาจะว่างเขาจะทำไหม เพราะว่าถ้าเขาช่วยอีปิ้นเนี่ยก็เบาใจเรื่องคดีเตี้ยถ้ามันคาตำรวจมันจะช้า แต่ไม่รู้แกว่าไงเพราะแกบอกแกจะไปถาม ทนายให้เพราะทนายคนนี้เขาก็ อึดอัดหน่อยอะนะคดีมันจะช้าหน่อย แล้ว ถ้าเราจะไปขอทุนแกสนับสนุนเนี่ยฉันขอได้แต่ว่า ต้องรอดูแกวันไหนก่อนน่ะ วันไหนขึ้นสายก็ลองคุยกันกับแกดูสิ จะให้ฉันพูดโดดๆเนี่ยฉันเกรงใจเขามากเลยเพราะ เขายิ่งเขาเงียบๆไม่ค่อยคุยกับพวกเราเงี้ยกลัวเขาจะว่าเราไปรบกวนไปวุ่นวายจุนจ้านไง ไม่ได้เลยฉันนะ ฉันไม่กล้าคุยกล้าอะไรเรื่องเงินเรื่องทองกับใครกับเจ๊วันเลยแหละ คุยวันก่อนเนี่ยคุยให้เรื่องอีปิ้นว่าให้ช่วยไปก่อนถ้าเด็กมันได้เงินค่าเสียหายก็ให้หักเอาไป วันนั้นนะฉันก็คุยให้อยู่ อยากจะให้ช่วยดูแลเรื่องคดีปิ้นเพราะถ้าเราไปจ้างทนายนะมันไม่มีใครมีเงินไง เพราะว่าช่วงนี้ไม่กล้าคุยอะไรกับใครเลยเรื่องเงินเรื่องทองเพราะว่า ขนาดไม่เคยคุยกับเจ๊วิกกี้เขายังวิ่งหนีฉันเลยก็ดูสินะ เออ ฉันดูดไว้แล้ว เดี๋ยวให้จุ๋มมันตัดเรียบเรียงคลิปเนี้ย คลิปเนี้ยสมบูรณ์ให้ไอ้ปิ้นครบ ครบทุกตัวเลย ซ้ำเติมไอ้เรื่องความเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันเจตนาจะเลยว่าจะบูลลี่เขาอยู่ไม่แล้วไม่จบเนี่ย หลักฐานเนี่ย ตัวเนี้ยดีเลย ฉันดูดไว้แล้ว ฉันดูดอย่างว่องเลย มีพูดว่าเธอเป็นคนบ้าอยู่